ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมตะกรุดข้อมือเสือของหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระกันนะครับ เป็นตะกรุดข้อมือเสือยุคต้นๆของหลวงพ่อเปิ่นครับ ครับ เชือกที่คล้อง ข้อมือนี้ได้ขาดชำรุดไปตามกาลเวลาครับ ครับด้านหน้าของตะกรุดข้อมือเสือครับ ด้านข้างของตะกรุดข้อมือเสือครับตะกรุดข้อมือเสือเนี่ยของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยก็จะเน้นหนักไปทางแคล้วคลาดและก็มีเมตตาดีครับ หาชมยากครับ ครับอีกด้านหนึ่งครับ ของตะกรุดข้อมือเสือครับ ด้านล่างก็จะมีการ มีอักขระยันต์อยู่ครับ ครับ ด้านข้างของตะกรุดข้อมือเสือครับด้านซ้ายและด้านขวาครับ เป็นตะกรุดข้อมือยุคต้นๆของหลวงพ่อเปิ่นครับ นิยมครับ ครับส่วนผมก็มีแค่นี้ครับถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมครับ